ต่อได้เลยครับ
ค่ะ ก็เมื่อเมื่อสักครู่นะคะ ก็ได้มีการสอบถามทางฝั่งผู้ประกอบการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักหรือว่าผู้ประกอบการให้รถเช่าอะค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้พอมีข่าวก่อนที่จะถึงวันวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกของวันหยุดยาว สี่ วันเนาะก็มีการยกเลิกมาบ้าง อาจจะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้อัตราการยกเลิกได้ได้หยุดแล้วนิ่งๆแล้วนะคะ ก็มีบ้างนิดหน่อย ทีนี้เนี่ยจากนี้ไป จนถึงสิ้นปีนะคะ สิ้นปีตอนนี้ก็ยังมีเราเรียกว่า Booking โอ อาร์ เข้ามาก็ยังค่อนข้างดีนะคะ ก็น่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้คนเนี่ย สามารถเดินทางมาได้นะคะ อย่างต่อเนื่องซึ่งจริงๆแล้วทางทีมสาธารณสุขของจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะก็สามารถควบคุม ผู้ที่อาจจะสัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอะค่ะก็ไปตรวจสอบโรคแล้วก็ไม่ได้มีเชื้ออะไรนะคะ ก็เป็นลบกันทั้งหมด ก็ อยากจะเน้นย้ำว่าเชียงใหม่อะค่ะยังเดินทางท่องเที่ยวได้ปลอดภัยกลับไปก็ไม่ต้องกักตัวนะคะ ตอนนี้อากาศทางยอดดอยอะค่ะหนาวเย็นนะคะทางดอยอินทนนท์ก็บางวันเนี่ยติดลบแล้วนะคะ มีเหมยขาบ มีแม่คะนิ้งนะคะ ที่น้ำค้างยอดยอดหญ้าแล้วก็ในเมืองเองอย่างเช่นเมื่อเช้านี้ก็ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกองศาเท่านั้นเองนะคะ อากาศน่าจะดียาวๆไปจนถึงช่วงปีใหม่ค่ะ แล้วก็สวนดอกไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่ริมแม่แตงหรือว่าทางฝั่งทางดอยอินทนนท์นะคะ แม่แจ่มนะคะก็บานนะคะ หลากสีมากนะคะ ก็สวยงามอากาศดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้นักท่องเที่ยวอะค่ะเดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้นะคะ เราก็ยังต้องใช้ชีวิตเป็นปกตินะคะ ยังตั้งการ์ดสูงอยู่ แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้ใส่หน้ากากนะคะพกเจลล้างมือ ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ ไม่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทั่วประเทศไทยก็ยังต้องทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็อยากจะให้มีความเชื่อมั่นค่ะว่าเมืองไทยยังปลอดภัยตราบใดที่เรายังตั้งการ์ดสูงอยู่นะคะ